ดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปูก็ มา อัดคลิปลงนะคะ คือครูปูอยากจะเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ได้สอนวาดหุ่นด้านหลังไปนะคะ เราอาจจะยัง ไม่เข้าใจวิธีการขั้นตอน ซึ่งครูปูวาดเส้นต้นคอไปก่อนเนี่ย มันก็จะทำให้ยากในการวาด ศีรษะของหุ่นนะคะ วันนี้ครูปูก็เลยมาขอเพิ่มเติมนะคะ ขอสอนเพิ่มเติมให้นะคะ วิธีที่เราจะวาด ศีรษะหุ่นด้านหลังนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรา ลากวงรีรูปไข่ก่อนเลยก็ได้นะคะ สเต็ปแรกนะคะ วาดวงรีรูปไข่ 2 นะคะ ให้เรา ลากวงรีรูปไข่ไว้นะคะ แล้วก็ให้ใส่เส้น ท้ายทอยนะคะ เส้นท้ายทอยแบบนี้นะคะ 2 นะคะ และ 3 นะคะ ลากเส้นวงรีรูปไข่ไว้นะคะ ใส่เส้นท้ายทอยนะคะ ขนานมานะคะ แล้วก็ใส่เส้นต้นคอนะคะ ใส่เส้นต้นคอนะคะ ส่วน 4 นะคะ 4 ใส่เส้น ท้ายทอยนะคะ แล้วก็เส้นต้นคอนะคะ แล้วก็ เส้นลาดไหล่นะคะ เส้นที่ 4 ก็คือเส้นลาดไหล่นะคะ ใส่ใบหูให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นคอด้านหลังนะคะ ลักษณะการวาด คอด้านหลังนะคะ การวาดคอด้านหลัง ครูปูจะเพิ่มเติมให้ สอนเพิ่มเติมให้จาก action นะคะ action หุ่นด้านหลังนะคะ ครูปูจะวาดให้ดูนะคะ วิธีการวาด action ขาตรงนะคะ ด้านหลังนะคะ ลากเส้นแบ่งเหมือนเดิมนะคะ แบ่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลาก สะโพกทั้งสองข้าง ให้เท่ากันนะคะ ใส่เส้นโค้ง นะคะ จากนั้นก็ลากเส้น มานะคะ ใส่เส้นน่องนะคะ ขึ้นไป ใส่เส้นรองเท้าส้นสูงนะคะ ใส่ส้นสูง อันนี้คือตะเข็บนะคะ ตะเข็บของรองเท้านะคะ เส้นประนี้นะคะ เป็นตะเข็บของรองเท้า ก็นี่คือส้นนะคะ ส้นเข็มนะคะ ส้นของรองเท้านะคะ วิธีวาด แล้วก็ ลากอย่างนี้นะคะ วิธีการวาดหุ่นด้านหลังใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ ครึ่งตัวนะคะ แล้วเราก็ไปต่อกับตัว action แขนขานะคะ action หุ่นด้านหลังนะคะ วันนี้ครูปูก็มาเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะคะ วิธีการวาดหุ่นด้านข้างกันนะคะ จริงๆแล้วก็ในด้านดีไซน์ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรมากมายนะคะ หุ่นด้านข้าง แต่ถ้าเราวาดเป็นก็ดีกว่านะคะงั้นครูปูก็จะวาดให้ดูนะคะ วิธีการวาดหุ่นด้านข้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราฝึกนะคะ ให้เราฝึกหน้าด้านข้างนะคะ โดยวาดวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะ วาดวงกลมนะคะ วงกลม แล้วก็ใส่เส้นคล้ายเส้นสามเหลี่ยมนะคะ แบ่ง 3ส่วนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ นี้ก็ครูปูจะวาดหน้าด้านข้างให้ดูนะคะ เราก็แบ่งใช่ไหมคะ 1 2 3นี่นะคะ ตา ขนตานะคะ หุ่นใส่หูนะคะ ใส่ใบหู นี่นะคะ เป็นปากหุ่นด้านข้างนะคะ 1 2 3 นะคะ วิธีการวาดหุ่นด้านข้างนะคะ พอมองเห็นกันไหมคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูปูจะมาวาดหุ่นด้านข้างเต็มตัวให้ดูกันนะคะ วิธีการวาดนะคะ เดี๋ยวนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ วิธีวาดหุ่นด้านข้างแบบเต็มตัวนะคะ ฝึกไว้ก็มันก็จะมีผลดีกับเรานะคะ เราสามารถวาดได้นะคะ วิธีการก็คือให้เราลากเส้นวงกลมก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เส้นนี้นะคะ โค้ง ลูกตานะคะ ขนตา คิ้ว ใบหูนะคะ ให้เราลากเส้นจากเส้นคอมานะคะ เฉียงมานะคะ แล้วก็แบ่งเป็นเส้นอกเหมือนเดิมนะคะ ลากเส้น อันนี้ก็คือ ไหล่ แขนนะคะ เราก็แบ่งเหมือนเดิมนะคะ แบ่ง ตรงนี้แบ่งเป็นอย่างนี้นะคะ นี้เป็นช่วงเอวนะคะ เราลากแขนไว้ เป็นต้นแขนนะคะ นี่นะคะ เส้นแกนนี้นะคะ เราก็ลากลงมาตรงๆเลยนะคะ แล้วเราก็แบ่งเหมือนเดิมนะคะ แบ่งเข่าหาเส้นเข่า ลากเส้นมานะคะ ลากเส้นขาต้องมีขาหลักที่สามารถยืนได้นะคะ นี่เป็นขาหลักที่ยืนนะคะ เราก็จะได้ อันนี้คือหุ่น ด้านข้างนะคะ ทำกันได้ไหมคะ action หุ่นด้านข้าง ยากไหมคะ ตรงท้ายทอย ให้หัว โค้งออกไปหน่อยก็ได้ค่ะ ตรงนี้ลาดมาที่คอ ตรงนี้มีเส้น ไหลนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะหุ่นด้านข้างนะคะ พอจะทำกันได้ไหมคะ ยากไหม ยากไหมคะ นี่นะคะ หุ่นด้านข้างขาจะยาวเป็นนางแบบมากเลย <laughs> นะคะ วาดได้ไหมคะ วิธีการแบ่งนะคะ ก็คือด้านข้างเหมือนคล้ายตัวเอี้ยวค่ะ แล้วก็แบ่งช่วงนี้นะคะ แบ่งช่วงนี้ แล้วก็โค้งออกมา นิดนึงนะคะ วิธีการวาดหุ่น ด้านข้างนะคะ action หุ่นด้านข้าง นะคะ พอจะวาดกันได้ไหมคะ นี่นะคะ ค่ะ วันนี้ครูปูก็ มาสอนวิธีการวาด เพิ่มเติมหุ่นด้านหลังนะคะ แล้วก็มา สอนวิธีการวาดหุ่นด้านข้างนะคะ วันนี้ก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้ครูปูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ หวังว่าครูปูจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ อยากวาดรูปเก่งช่องนี้ตอบโจทย์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปลอดภัยจาก อันตรายทั้งปวงนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ